วันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า แยกคปอนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นสถานีรถไฟฟ้าแยกคปอนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวตลาด ตรง สถานีรถไฟฟ้า แยกคปอนะครับห่างจากสถานีรถไฟฟ้า แยกคปอก็ไม่นานนะครับ เดิน ลงมาจากสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็ เดินขึ้นไปทางที่จะไปสถานีรถไฟฟ้าคูคต นะครับ ก็จะเห็น ตลาดอยู่ตรงบริเวณ หน้าสถานีนะครับ ตรงป้ายรถเมล์พอดีนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปเดินดูว่าตลาดตรงนี้มีอะไรขายกันบ้างนะครับ